อ่ะ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการทำทิลแลนเซียแบบปลูกบนซากไม้แบบ
แบ่งกระถางออกเป็นหนึ่งส่วนนะครับผมก็จะให้กิ่งไม้เนี่ยโผล่ขึ้นมาแบ่งกิ่งไม้ออกเป็นสามส่วน หนึ่ง สอง สามนะครับก็จะให้กิ่งไม้โผล่ขึ้นมาสักสองส่วนสองในสามของกระถางนะครับอ่า มันจะได้ ไม่ยาวเกินไปนะ นะผมก็จะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวนี้เป็นส่วนที่ลงดินไป อ่ะ ผมก็จะใช้น้ำยาเคลือบนะครับพวก เอ ร้อย อะครับพวกที่ไว้เคลือบอ่ากันซึมนะครับเป็นน้ำยาเคลือบใสนะครับ ทาเลยนะครับไม่ต้องผสมอะไรทั้งนั้น เห็นไหมทาปุ๊บมันเงาขึ้นเลยปั๊บ กิ่งเคลือบเงาเรียบร้อยนะครับก็จะมีความเงานะครับมันวาวแบบนี้นะครับก็สวยดีนะ ทำให้กิ่งไม้ทนด้วยนะครับเราก็จะมาเตรียมลวดนะครับลวดเนี่ยขอเป็นสัก เบอร์สี่เบอร์เบอร์สี่ขึ้นไปก็แล้วกันนะครับจะได้มีความใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ตัดสั้นยาวเอานะครับเพื่อจะทำเป็นก้าน ที่จะรองรับเจ้าโจททิแลนเซียนะครับ ให้มีขนาดสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับกี่ช่อกี่ดอกก็แล้วแต่ ท่านเลยนะครับมา ใช้ท่อทรงกลมนะครับเป็นตัวขดลวด ก็ขดสักสามชั้น นะครับ แล้วก็ วัดเผื่อที่จะไปรัดตัวกิ่งด้วยนะครับ นะหลังจากที่ได้สปริงแบบนี้แล้วนะครับเราก็มาเข้ากับไม้นี่เลย นะครับ ก็อยาก ก็มาแต่ง ต้นมาแล้วนะครับ <laughs> ใส่กระถางใส่ดินนะครับแต่งกระถางนิดหน่อยนะครับด้วยดินเม็ดกลมๆนะ ยังเลอะอยู่เลยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรอค่อยไปทำความสะอาดทีเดียว นะทีนี้ผมก็จะมาแยกเจ้าทิลแลนเซียลงไปเสียบละ เสร็จแล้วก็สเปรย์น้ำให้เขาสักหน่อยนะครับเพื่อความสดชื่น การวางตำแหน่งก้านลวดนะครับผมจะจัดให้แต่ละช่อเนี่ยอยู่คนละระดับกันนะครับทุกดอกเลยนะครับทุกช่อเลยนะครับแล้วตัวก้านลวดเนี่ยผมพยายามจะทำมุมสี่สิบห้าองศาขึ้นไปนะครับทุกอันทุกช่อนะครับมีช่อหลังด้วยนะครับทำให้ต้นดูมีมิติที่ลึกขึ้นนะครับ อ่าทำให้ดูมีไม่แบนนะครับแล้วก็เมื่อมองจากด้านบนนะครับจะเห็นว่ากิ่งเนี่ยมันจะพุ่งออกไปคนละทิศคนละทางนะครับไม่ทับกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการที่จากการทำบอนไซนะครับแต่ว่าผมนำมาประยุกต์ใช้กับงานชิ้นนี้นะครับทำสวนปะล่ะแม่ฉันทำสวนครับ